สรุปเรขาคณิตวิเคราะห์ภาคตัดกรวย เรขาคณิตวิเคราะห์และภาคตัดกรวยเป็นส่วนหนึ่งของคณิตศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับรูปร่างเรขาคณิตในระบบพิกัดเชิงระนาบ โดยผสมผสานการใช้พีชคณิตและเรขาคณิต เพื่อวิเคราะห์และแก้ปัญหาเกี่ยวกับรูปร่างและตำแหน่งของจุด เส้นตรง วงกลม และภาคตัดกรวย เรขาคณิตวิเคราะห์จุดและระยะทาง ใช้ระบบพิกัดคาร์ทีเซียนในการกำหนดตำแหน่งของจุดในระนาบ โดยระบบพิกัด x และ y สามารถคำนวณระยะทางระหว่างจุดสองจุดโดยใช้สูตรระยะทางเส้นตรง เส้นตรงในระบบพิกัดมีลักษณะเฉพาะ เช่น ความชัน จุดตัดแกน และสมการสามารถวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างเส้นตรง เช่น การขนาน การตั้งฉาก และระยะทางจุดถึงเส้นตรง วงกลม วงกลมถูกกำหนดด้วยศูนย์กลางและรัศมี ใช้ในการวิเคราะห์พื้นที่ในวงกลมและความสัมพันธ์ของจุดและเส้นในวงกลม ภาคตัดกรวย ภาคตัดกรวย เป็นรูปร่างเรขาคณิตที่เกิดจากการตัดกรวยด้วยระนาบ มีสี่รูปแบบหลัก ได้แก่ วงกลม วงรี พาราโบลา และไฮเพอร์โบลา วงรี เกิดจากการตัดกรวยในมุมเฉียงที่ไม่ตั้งฉาก จุดทุกจุดบนวงรีมีผลรวมของระยะทางจากจุดสองจุดสำคัญ คงที่ พาราโบลา เกิดจากการตัดกรวยในลักษณะขนานกับแนวของเส้นกำกับกรวย จุดทุกจุดบนพาราโบลามีระยะทางจากจุดโฟกัสเท่ากับระยะทางถึงเส้นไดเรกทริกซ์ ไฮเปอร์โบลา เกิดจากการตัดกรวยในมุมเฉียงที่ทำให้ระนาบผ่านทั้งสองด้านของกรวย จุดทุกจุดบนไฮเปอร์โบลามีค่าความต่างของระยะทางจากจุดสองจุดสำคัญคงที่ ความสัมพันธ์ในระบบพิกัดการวิเคราะห์ตำแหน่งของจุด เส้นและภาคตัดกรวย การหาโฟกัส จุดศูนย์กลาง จุดยอด และระยะสำคัญ ความสัมพันธ์เชิงเรขาคณิตระหว่างรูปร่าง เช่น การสัมผัส การตัดกัน การคำนวณพื้นที่และปริมาตรของรูปทรงที่เกี่ยวข้อง การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน การออกแบบทางวิศวกรรม เช่น การสร้างสะพาน พื้นผิว จานดาวเทียม การสำรวจ ใช้คำนวณตำแหน่งในระบบพิกัด เช่น GPS ฟิสิกส์ ศึกษาการเคลื่อนที่แบบโพรเจกไทล์ ดาราศาสตร์ ใช้ในคำนวณวงโคจร ดาวเคราะห์ และดาวเทียม เรขาคณิตวิเคราะห์และภาคตัดกรวย ช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์ และธรรมชาติของรูปร่างเชิงเรขาคณิตได้อย่างลึกซึ้ง พร้อมนำไปประยุกต์ใช้ในศาสตร์ต่างๆ อย่างกว้างขวาง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์ภาคตัดกรวย เรขาคณิตวิเคราะห์เกี่ยวข้องกับการศึกษารูปร่างของเส้นโค้งที่เกิดจากการตัดระนาบกับกรวยคู่ โดยใช้ระบบพิกัดคาร์ทีเซียนและสมการเชิงพีชคณิต ภาคตัดกรวยมีบทบาทสำคัญในหลายสาขา เช่น คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ และวิศวกรรมศาสตร์ ข้อ 1 ความหมายของภาคตัดกรวยคือ ภาคตัดกรวยเกิดขึ้นเมื่อระนาบตัดผ่านกรวยคู่ตามทิศทางต่างๆ และสามารถแบ่งออกเป็น 4 ประเภทหลักได้แก่ 1. วงกลม เมื่อระนาบตัดกรวยขนานกับฐานของกรวย 2. วงรี เมื่อระนาบตัดกรวยในมุมเอียงแต่ไม่ขนานกับแกนของกรวย ข้อ 3 พาราโบลา
2 สมการทั่วไปและประเภทของภาคตัดกรวย
เมื่อระนาบขนานกับด้านหนึ่งของกรวย ข้อ 4 ไฮเปอร์โบลา เมื่อระนาบตัดกรวยทั้งสองฝั่ง
กรวย 2.1 การวิเคราะห์ประเภทของภาคตัดกรวย ลักษณะของภาคตัดกรวยที่กำหนดได้จากค่าของ b กำลังสองลบ 4ac b กำลังสองลบ 4ac น้อยกว่า0คือวงรีหรือวงกลม b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับ0คือพาราโบลา b กำลังสองลบ 4ac มากกว่า0คือไฮเปอร์โบลา 2.2 วงกลม วงกลมคือกรณีพิเศษของวงรีที่แกนหลักและแกนรองมีความยาวเท่ากัน สมการมาตรฐาน วงเล็บ x ลบ h กำลังสอง บวกด้วยวงเล็บ y ลบ k กำลังสอง เท่ากับ r กำลังสอง h กับ k คือจุดศูนย์กลาง r คือรัศมี ตัวอย่าง 1 จงหาจุดศูนย์กลางและรัศมีของวงกลมจากสมการ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 4x ลบ 6y ลบ 12 เท่ากับ0วิธีทำ 1 จัดกลุ่มตัวแปร วงเล็บ x กำลังสองลบ 4x บวกวงเล็บ y กำลังสองลบ 6y เท่ากับ12วงเล็บ x กำลังสองลบ 4x บวก4บวกด้วยวงเล็บ y กำลังสองลบ 6y บวก9เท่ากับ12บวก4บวก9วงเล็บ x ลบ2กำลังสองบวกด้วยวงเล็บ y ลบ3กำลังสองเท่ากับ25จุดศูนย์กลางเท่ากับ2และ3รัศมีเท่ากับ5 2.3 วงรี วงรีมีจุดโฟกัส2จุด โดยผลรวมของระยะทางจากจุดใดๆบนวงรี ถึงจุดโฟกัสทั้งสองมีค่าเท่ากัน สมการมาตรฐาน แกนหลักแนวนอน วงเล็บ x ลบ h กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองบวกกับวงเล็บ y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับ1วงเล็บ x ลบ h กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองบวกวงเล็บ y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองเท่ากับ1 a ระยะครึ่งหนึ่งของแกนหลัก b คือระยะครึ่งหนึ่งของแกนรอง c เท่ากับรูท a กำลังสองลบ b กำลังสองระยะจากจุดศูนย์กลางถึงจุดโฟกัส ตัวอย่างโจทย์ จงหาจุดโฟกัสของวงรีที่มีสมการ วงเล็บ x ลบ1กำลังสองส่วนด้วย16บวกวงเล็บ y บวก2กำลังสองส่วนด้วย9เท่ากับ1วิธีทำ 1. เปรียบเทียบกับสมการมาตรฐาน วงเล็บ x ลบ h กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองบวกวงเล็บ y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับ1 2. จำนวนค่าของ c c เท่ากับรูท a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับรูท16ลบ9เท่ากับรูท7วงเล็บ1บวกลบรูท7หรือลบ2 2.4 พาราโบลา พาราโบลาคือเส้นโค้งที่มีระยะทางจากจุดใดๆบนเส้นโค้งถึงจุดโฟกัสเท่ากับระยะทางถึงเส้นกำกับ สมการมาตรฐาน เปิดขึ้นเปิดลง วงเล็บ x ลบ h กำลังสองเท่ากับ 4p วงเล็บ y ลบ k วงเล็บ y ลบ k กำลังสองเท่ากับ 4p วงเล็บ x ลบ h ตัวอย่าง สมการ y กำลังสองเท่ากับ 12x จนหาจุดยอดและจุดโฟกัส วิธีทำ 1. สมการอยู่ในรูป วงเล็บ y ลบ k กำลังสองเท่ากับ 4p วงเล็บ x ลบ h h เท่ากับ0 k เท่ากับ0 4p เท่ากับ12ดังนั้น p เท่ากับ3จุดยอดคือวงเล็บ0 0 3จุดโฟกัสเท่ากับวงเล็บ3 0 4เส้นกำกับ x เท่ากับลบ3 2.5 ไฮเพอร์โบลามีจุดโฟกัส2จุด โดยผลต่างของระยะทางจากจุดใดๆบนเส้นโค้งถึงจุดโฟกัส2จุดนั้นเท่ากันเสมอ สมการมาตรฐาน เปิดซ้าย เปิดขวา วงเล็บ x ลบ h กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองลบวงเล็บ y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับ1วงเล็บ y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองลบวงเล็บ x ลบ h กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับ1 c เท่ากับรูท a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสอง ระยะจากจุดศูนย์กลางถึงจุดโฟกัส ตัวอย่าง สมการวงเล็บ x ลบ2กำลังสองส่วนด้วย9ลบกับสมการ y บวก1กำลังสองส่วนด้วย16เท่ากับ1วิธีทำ 1 เปรียบเทียบกับสมการมาตรฐาน วงเล็บ x ลบ h กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสอง ลบวงเล็บ y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับ1 h เท่ากับ2 k เท่ากับลบ1 a เท่ากับ9 b เท่ากับ16คำนวณ c c เท่ากับรูท a กำลังสองบวกด้วย b กำลังสองเท่ากับ9บวก16เท่ากับ5วงเล็บ2บวกลบ5และ1เท่ากับ วงเล็บ7และลบ1และลบ3และลบ1